แม่คางคกแม่คางคกของอุทัยเทวีอยู่ไหน ผีขนุนเอาแม่ของฉันคืนมา ลักพาตัวแม่ของฉันไปทำไมอ่ะฉันทำผิดอะไรฉันทำอะไรให้เธอ แม่คางคกจ๋าทำไมมีแม่แล้วหนูจะอยู่ยังไง แม่คางคกแล้วหนูจะไปตามแม่ที่ไหน แม่จ๋า
<laughs> ในที่สุดข้าก็ได้ลักพาตัวแม่คางคกมาแล้ว ข้าอยากกินที่สุด <laughs> ป่านเนี้ยนางอุทัยเทวีคงจะร้องไห้เป็นเด็กๆไปแล้ว <laughs> เป็นผีขนุนมานานไม่ได้กินเนื้ออะไรเลย วันนี้ล่ะข้าจะขอกินคางคกผัดเผ็ดให้น้ำใจ เจ้าคางคกเอ๋ยวันนี้เจ้าจะต้องเป็นอาหารของข้าซะดีๆ
อย่าทำร้ายข้าเลยนะแม่ผีขนุนคนสวย เจ้ารู้หรือเปล่าว่าเนื้อคางคกมีพิษ เจ้าไม่สามารถที่จะกินได้หรอกนะ มันไม่เหมือนเนื้อกบเนื้อเขียด
จริงเหรอ เจ้าอย่ามาหลอกข้าให้เสียให้ยาก วันเนี้ยเจ้าจะต้องเป็นอาหารของข้า
โธ่ข้าพูดจริงๆนะผีขนุน เจ้าไม่รู้หรือไงอ่ะเนื้อคางคกมันมีพิษ ถ้าเจ้ากินข้าไปแม้แต่หน่อยเดียวอ่ะเจ้าอาจจะต้องตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ได้นะ
ไม่เชื่อยังไงข้าก็ไม่เชื่อ เราจะเชื่อดีไหมนะ แล้วถ้าเกิดว่า แม่คางคกพูดจริง เราอาจจะต้องตาย เป็นผีขนุนเป็นผีคางคก เฮ้ยคิดหนัก
แม่คางคกของอุทัยเทวีอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ลูกจ๋าช่วยแม่ด้วย
ฮะเจ้าตามหาข้าเจอได้ยังไง
ความผูกพันของแม่กับลูกทำให้ข้าตามหาแม่เจอ
ความผูกพันงั้นล่ะ วันนี้ข้าจะกินแม่เจ้า
เจ้าจะกินแม่ข้าไม่ได้นะแม่ของข้ามีพิษ
ฮะ พูดอย่างนี้อีกแล้ว เมื่อกี้แม่เจ้าก็พูดอย่างเงี้ย
นั่นมันคือความจริงเจ้ากินแม่ข้าไม่ได้
โถ่เอ้ยข้ามก็กินไม่ได้สองข้ามก็กินไม่ได้ ข้าไม่ได้กินเนื้อมานานแล้วนะ
เจ้าอ่ะอย่ากินเลยมันเป็นบาป เจ้าสิงสถิตอยู่ในต้นขนุนมานาน โดยที่ไม่ได้ไปผุดไปเกิดแสดงว่าเจ้าอ่ะมีบาปเยอะ
ไม่เก่ง ข้าก็แค่ผูกพันแล้วก็รักต้นขนุนต้นนั้นเฉยๆ
เห็นไหมล่ะเจ้าอ่ะยังรักต้นขนุนของเจ้าเลย นับภาษาอะไรข้ากับแม่คางคกข้ารักแม่คางคกมากนะ
พูดมาก เอาคืนไปเลย
เจ้าอ่ะจับตัวแม่ข้ามา เจ้าไม่เคยอาบน้ำให้แม่ข้าเลยใช่ไหม
แน่นอน ที่ข้ายังไม่เคยอาบน้ำเลย เฮ้ย งั้นข้าไปก่อนละเฮ้ย เซ็ง
แม่จ๋า งั้นเรากลับวังกันเถอะ เดี๋ยวหนูอาจจะพาแม่ไปสปา ให้นางกำนันขัดสีฉวีวรรณให้แม่ทุกมุมเลย
งั้นก็ดีเลยจ้ะลูก ตอนนี้แม่เหนียวเนื้อเหนียวตัวไปหมดละ นางผีขนุนน่ะ ไม่อาบน้ำให้แม่เลยสักหยด ปะงั้นเราไปกันเถอะจ้ะลูก แม่คิดถึงความสบายในวังแล้ว
จะแม่ โอ้ แม่คงจะขวัญหนีตีฝ่อเลยใช่ไหมไปงั้นเราไปกัน